ใครที่เป็น FC เราเดินมาทักเราเราจะแจกเงินไปเลยครับ50 บาท
อ้าวเหี้ยอะไรวะอ่าเนี่ย
นั่นแหละ รู้จักใช่ไหมครับเคยดูนี่เคยดู
ครับ
กด sub ยังครับ
ยังไม่กดเลยครับ
ในฐานะที่รู้จักครับเอาไปเลย20 บาท แค่นั้นแหละส่วนคนนี้ไม่รู้จักไม่ได้ มีใครรู้จักชื่อผมไหมครับมีใครรู้จักชื่อผมไหมครับ ไม่มีเลยไม่มีใครรู้จักชื่อเราขออนุญาตครับสวัสดีครับรู้จักชื่อผมไหมครับรู้จักเอาไปเลย20 บาทรู้จักชื่อผมไหมครับ ขอบคุณครับเชิญครับโทษนะครับรู้จักชื่อผมไหมครับถ้ารู้จักเอาไปเลย20 บาทครับ
รู้จักค่ะ
รู้จักชื่อผมไหมครับ
อ้าวรู้จักครับ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรชื่ออะไร เอาไปครับ20 บาทครับ
DOM ทีมเวิร์คครับ
เอาไปครับ20 บาทครับ
จริงเหรอครับ
สวัสดีครับรู้จักชื่อผมไหมครับ
รู้จักครับ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อดำ
ดำจากช่องอะไร
ดำดัดโด
เอาไปเลยครับ20 บาท
เฮ้ยได้ยินอยู่วะ
เอาไปเลยครับ
โอ้โห ไอเอสไอเอสเอสใช่ไหมใช่จำได้
อะเอสอะไร
เอส เอสอะ
อ๋อ
เออ
ไม่ใช่แล้ว
ไอเอาไอ้แม่มึงกะไม่ให้ใครได้นี่หว่า